เกี่ยวกับเรื่องสถานบันเทิง
ผมก็จะตอบพรุ่งนี้ไม่เอาจะเอาวันนี้ด้วย
เอาเลยเลย
ท่านผู้บัญชาการ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราได้ เอาเลย
เอาเรื่องอะไร เอาเรื่องอะไรสองหน่วยก่อนหรือเอาสถานบันเทิงก่อน
เอาสถานบันเทิงครับเรื่องสถานบันเทิง
เอาทีละประเด็น ขึ้นมา
ตอนเรื่องสถานบันเทิงที่ว่ามีกรณีขัดแย้งระหว่างสองหน่วยงานเนี่ยตกลง ท่านดำเนินการไง
เอาเรื่องสองหน่วยก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เรียนอย่างนี้นะครับ ที่เชียงใหม่เนี่ย หน่วยงานต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะหน่วยงานความมั่นคงตำรวจทหารฝ่ายปกครองเนี่ยเขาทำงานกันอย่างเป็นทีม ทำงานกันอย่างแบบช่วยเหลือกัน ช่วยเหลือเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนต่อบ้านเมืองเนี่ยเขาทำแบบนี้มาตลอดไม่มีความขัดแย้ง ผมเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยผมยืนยันได้แล้วผมทำให้เกิดภาพนี้ มันจะเป็นการสร้างประโยชน์ แล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์มากกว่านะครับเราทำแบบนี้มาตลอด ในส่วนของคืนที่ว่าพี่น้องประชาชนสนใจอำเภอเมืองเนี่ยเขาก็ไป ผู้กำกับช้างเผือกเขาก็ไปก็อยู่ด้วยกันตลอดนี่คือการทำงานเป็นทีมไม่มีความขัดแย้งนะฮะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงและเป็นมานานแล้วครับนี่คือเชียงใหม่ครับ
นะครับถามหน่อยกรณีที่ว่ารองผู้ว่า ทำหนังสือว่าเอกสารที่ตำรวจช้างเผือกส่งไปให้แล้วทำหายเนี่ยเท็จจริงเป็นไงแล้วท่าน ตรวจสอบเรื่องนี้ยังไงครับ
เมื่อผมได้ข้อมูลจากผู้กำกับช้างเผือกว่าเคยจับไปแล้วที่ตรงนั้นเนี่ยกี่ครั้งเนี่ย และมีการเสนอปิดไปผมก็ให้ไปตรวจสอบดู
ครับ
การเสนอปิดเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ทำไมผมไม่เห็นก็ปรากฏว่าไม่ใช่ปีนี้
ครับ ครับ
ไม่ใช่2ปีนี้นะฮะก็เป็นเหตุที่เกิดที่เคยเสนอเนี่ยเคยเสนอ1ครั้งเมื่อปี63ตอนนี้เนี่ยก็ให้ไปหาเรื่องมาอยู่ที่ไหน
ครับ
แล้วว่าไปถึงไหนก็จะเร่งดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายให้นะครับแต่ว่าในเรื่องของณวันนี้สถานที่เดียวกันที่เลอเนิฟเนี่ย
ครับ
เกิดเหตุจับเมื่อ วันที่1พยเนี่ยวันนี้เลอเนิฟเนี่ยปิดไปแล้วนะครับไม่ต้องรออะไรแล้วปิดไปแล้วห้ามใช้อาคารสถานที่
ครับ สั่ง ครับ
แล้วก็ผู้ว่าเนี่ยใช้อำนาจตามที่ ผู้กำกับช้างเผือกในอำเภอเมืองเสนอผ่านมาเนี่ย ให้ปิดเนี่ยผมก็ดำเนินการอยู่ในกระบวนการนั้นแล้วตอนนี้ขั้นตอนตามกฎหมายคือให้เขาชี้แจงมาภายใน15วันซึ่ง หลังจากนั้นถ้าไม่มีอะไรก็ดำเนินการสั่งปิดถาวร5ปีครับ
ทั้งสองหน่วยมีความคืบหน้าในเรื่องของการพักราชการหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของผู้ที่เกี่ยวข้องไหมคะทั้งฝ่ายปกครองแล้วก็ในส่วนของ
เรื่องไหนเรื่องเนินเนิฟเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เรียนแบบย้อนไปเมื่อกี้อีกครั้งนะฮะวันที่ไปตรวจไปจับเนี่ยเขาไปทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีความบกพร่องหรือว่าไม่ได้มีการทุจริตเรียกรับหรือว่าไปจ่ายใต้โต๊ะอะไรใครเนี่ยเราไม่ได้พบเหตุนั้นนะครับก็ไปทำงานร่วมกันเจอสิ่งที่เจอก็คือเด็กต่ำอายุต่ำกว่า20ปี ก็เจอความผิดนั้นเป็นหลักยังไม่ได้เจอยาเสพติดนะครับเป็นการตรวจเพื่อจัดระเบียบสังคมทำให้สังคมสงบสุข ในภาพรวมนะครับไม่ได้มีใครที่ทำผิดกฎหมายแต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ที่ทำผิดกฎหมายนะครับ
โอเคไหมโอเคไหม
นะ
ครับ
จริงๆเราทำแบบนี้มาตลอดนะครับ เพราะว่าเมืองเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองที่มีร้านอาหาร ซึ่งอาจจะขายเหล้าเกินเวลาก็จะกลายเป็นสถานบริการเนี่ยมีสถานบริการสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเป็นจำนวนมากกว่าจังหวัดอื่นเราทำแบบนี้มาตลอดถึงเรียนว่าเราทำร่วมกันระหว่างตำรวจทหารฝ่ายปกครองในแต่ละมิติแต่ละพื้นที่ความรับผิดชอบเนี่ยทำมาตลอดโดยเฉพาะในเรื่องของสถานบริการเนี่ยเราทำมาตลอดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถามว่าเข้มข้นทุกอำเภอไหมมันเป็นวิธีปฏิบัติ ที่เราทำกันเป็นประจำแล้วก็เมื่อเป็นนโยบายรัฐบาลที่ให้เข้มงวดกวดขันในมิติอะไรเรื่องยาเสพติด ค้ามนุษย์ต้องไม่มีเนี่ยเราก็จะเข้มงวดมากขึ้นไปอีก เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้รับความปลอดภัยมากที่สุดครับ
ภูธรช้างเผือกนะครับที่
อ่า
มีการจับสถานบริการแล้วก็มีเด็กจำนวน 242 คนนะฮะจริงๆการจับสถานบริการการตรวจสอบเนี่ยเป็นหน้าที่ของฝ่ายปกครองกับตำรวจตามพรบสถานบริการนะครับ
อ่า
เรื่องนี้ก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง โดยให้ท่านผู้การเชียงใหม่เป็นคนตั้งนะฮะแล้วก็มีผลการสืบสวนมาแล้วนะครับ ว่าทางตำรวจ ช้างเผือกเนี่ยไม่มีความบกพร่องนะครับได้มีการตรวจตาดูแลนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการจับกุมตลอดจนมีการเสนอสั่งปิดสถานบริการนี้นะครับ ทางท่านผู้การเชียงใหม่รายงานมาแล้วว่าไม่บกพร่อง แล้วก็ได้ สั่งการให้ทางผู้กำกับช้างเผือกเนี่ยกลับไปปฏิบัติหน้าที่ที่ช้างเผือกเรียบร้อย นะครับ ในวันนี้นะครับเรียบร้อย
วันนี้ครับ
จะเรียนว่าปัญหาที่สื่อมวลชนได้รับข่าวมาว่าจะมีความขัดแย้งกันไม่มีโดยสิ้นเชิง
อืม ครับ
นะครับ จะขอยืนยันว่า